ดีครับกลับมาระดับที่3ครับระดับที่3เดินไปรอบๆห้องครับเดินระดับ3ครับ ค่อยๆกลับมานะหายใจลึกๆหายใจออกยาว
นี่คือการทำอะไรครับคุณครู
ๆเวิร์กช็อปครับ
เวิร์กช็อป
เตรียมตัวละครเพื่อ ทำงานต่อไป ระดับที่3นะครับสะบัดแขนสะบัดขาได้ โอเควงกลม10 9 8 7 6 5 4 3 2
การเตรียมพร้อมครับผม
1 0
ก่อนซ้อมละครครับผม
ส่วนเล่นเกมซามูไรครับเล่นเกมซามูไรเคยเล่น นี่มันงานญี่ปุ่นเราต้องเล่นเกมซามูไรซามูไรยังมีบางคนยังไม่รู้ก็คือมันมี3อย่างเนาะ3อย่างเนาะอันแรกคืออะไรนะ ส่งเนาะส่งเนาะทุกคนลองหาโฟกัสหาคนที่เราอยากจะส่งให้แล้วก็ยกมือขึ้นมาแล้วส่งออกเสียงคำว่าห้านะครับห้าส่งไปให้คนที่เราต้องการอ่ะพร้อมกันห้าพร้อมกันส่ง1 2 3พร้อมกัน1 2 3เปลี่ยนโฟกัสคนใหม่1 2 3หาคนส่งใหม่5 1 2 3 1 2 3ไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นใหญ่ขึ้นเราต้องเป็นซามูไรเนาะ เราต้องส่งเยอะขึ้น เอาพลังออกไปมากขึ้นนะหา character ของตัวเองด้วยนะเราจะส่งยังไงเป็น character ของตัวเองด้วยโอเคพร้อมกันนะครับส่ง1 2 3ไป1 2 3ไป1 2 3ไปโอเคขยายวงนิดนึงนะ
ซับกัน
โอเค หนึ่งขออีกทีหนึ่งส่ง1 2 3เปลี่ยนคนใหม่1 2 3เปลี่ยนคนใหม่1 2 3ส่งไปให้ถึงเขา1 2 3นี่ทีนี้รับอ่ะรับ1 2 3รับคือฮึบเนาะเมื่อกี้คือเขาส่งไปให้คนที่ยังไม่เคยเล่นเขาส่งไปให้ปุ๊บเราต้องรับด้วยต่อไปคือต้องฮึบอย่างนี้นะอันที่3คืออะไรครับ เพื่อคือฟันคนข้างเอาฟันคนข้าง1 2 3 คนข้าง1 2 3
ซีแกม
ขอ action ด้วยขอตัวละครด้วย1 2 3 1 2 3โอเคมาพร้อมเล่นเลย เดี๋ยวมาอยู่ในวงแล้วกันนะ ค่ะคือเพื่อค่ะคือเพื่อคนที่ยังไม่เคยเล่นลองดูไปก่อนนะครับใครเริ่มก่อนก็ได้ใครเริ่มก่อนก็ได้
ต้องฟันซ้ายหรือฟันขวาหรือฟันขวาก็ได้
ฟันคนที่รับ
คนที่รับครับ
มันคือคนส่งเนาะสมมติหลิวส่งสมมติหลิวส่งคนแรกหลิวส่งให้พี่กีตาร์ถ้าพี่กีตาร์รับ ฮึบพี่กีตาร์ครับแล้วก็สอง
อ๋อแล้วก็คนข้างๆคือเพื่อ
คนทั้งสองคนต้อง
อ๋อโอเคโอเค
พี่กีตาร์ส่งต่อ
โอเค ฮะ
แล้วก็สองคนฟัน พี่กองต้องฟันด้วยโอเคอย่างนี้นะ ลองหนึ่งรอบก่อนที่เราจะเป็นเกมนะโอเค1 2ไป
ยัง
ส่งต่อ กล้องส่งต่อ
ฉันจะหลุดฉันจะบอกตัวเองอยู่ นี่
เอาไหมอ่ะว่าเป็น
อะไร เฮือเฮือ ห้า
ส่งเสียงผิดนะครับ อ่ะเอาลองอีกทีนึงลองอีกทีนึง
เพื่อเพื่อเพื่อ
ห้าห้า
ห้า
ฮึบ ตายนะ
ตายนะ
โอเคเข้าใจแล้วนะ โอเคเข้าใจแล้วนะ หาคนชนะ โอเคอ่ะทวน
อ่ะ
อันแรกคือห้า
ห้าเฮือ เฮือ
รับคือฮึบ แล้วคนที่อยู่ข้างๆคนที่รับต้อง ฟันนะ แล้วก็คนที่รับก็ต้องส่งต่อไปห้าฮึบเพื่อประมาณนี้นะ
ห้าฮึบเพื่อ
อ่ะออกเสียงพร้อมกันห้าฮึบเพื่อหนึ่งสองสามห้าฮึบเพื่ออีกทีหนึ่ง ห้าฮึบเพื่อโอเคกฎกติกาก็คือใครทำผิดตายนะครับต้องออกไปอยู่ตรงกลางนะใครออกเสียงผิดตายไปอยู่ตรงกลางใครรับไม่ทันตายไปอยู่ตรงกลางใครส่งไม่ชัดตายไปอยู่ตรงกลาง ใครท่าไม่ใหญ่พอตายไปอยู่ตรงกลางด้วยต้องท่าใหญ่พอด้วยนะครับโอเค พี่แคนนี่จะช่วยดูว่าใครท่าไม่ใหญ่พอคนนั้นต้องตายนะ3 2 1ใครเริ่มก็ได้
ห้า
นั่งลงครับพี่นั่งลง
แล้วใครตอบเลย
ห้า
เพื่อ ห้า
ตาย
อันนี้ไม่โดนนะครับ ไปไป
เอาเข้าไปใกล้ๆสิ
ห้าฮึบ
ตบเปิด ตายสองมาดิ
ไม่เห็นเลยเห็นได้หมด ต้องมีเงินรางวัลตายครับตายตายต้องตายแล้ว
ต้องตายด้วยเหรอ
ไปหนึ่งสองสาม
อ้อมวงใหม่อ้อมวงใหม่อ้อมวงใหม่
แต่วงใหม่มันจะมองไม่เห็นมันจะต้องส่งไปได้ถึงทุกคน
ใช่ใช่
ห้าฮึบเพื่อ ห้าฮึบเพื่อ
ห้า
ฮึบเพื่อ
คอปเตอร์
เพื่อ ห้าฮึบ
เพื่อ ช้าช้า
ห้าฮึบเพื่อห้าฮึบเพื่อห้า
ห้า
เพื่อ
อันนี้ตกใจ ตกใจ
เร็วเกิน เอาใจฮึบ ห้าฮึบ
เฮ้ยไม่ยังไง
สะโขบเข้ามาอีกเร็ว
ใกล้กันใกล้กัน
กลัวมองไม่เห็น
มาหาอย่างก็ไม่รู้
ห้าฮึบ
เพื่อ
ห้าฮึบเพื่อห้าฮึบเพื่อห้าฮึบ เดี๋ยวใหม่
ไปยังไปพูดช้านะ
ไม่มันสนุกมันเล่นประจำเหมือนเกมพวกเนี้ย
ไอ้ไปนะเล่นไปจ้ะ
เลย
เก่งมากเกมพวกเนี้ยสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย ในว่าเล่นบอล
ตังไม่อยู่ในตัว
ในว่าเล่นบอล
กล้อง กล้องตายแล้วกล้องห้า
เขาไม่เห็นเลยเขาไม่เห็นเลย
มึงไปฟันห่ามัน
ผิดก็คือผิด
อ้าวเหลือสี่คนแล้วเหลือสี่คนแล้ว
ห้าเลยนะ
โอ้ย
ต้องฮึบ
ทางให้เราห้าตัว
เขาเหือ
หาผู้ชนะสองคนผู้ชนะสองคน
เฮือ
สุดท้ายสุดท้าย
โอ้ยอะไรเมื่อย
จังหวะการรับส่งและเสียง
นี่
โอเคได้ผู้ชนะสองคนแล้ว